ขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนะทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็กลับมาพบกับกับผมเซียนโป้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe นะครับผมในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองวันนี้ถ่ายอาจจะไม่ได้เห็นหน้านะครับผม วันนี้เราก็ลองมาดู อ่า มาคุยอ่าขี้อ้อยหรือเห็ดอ้อยนี่นะครับผมประมาณนี้ครับผม ก็เราไม่เคยกินนะครับผมเขาว่ากินได้กันเขาลองกินหลายคนแล้วก็อร่อยครับผม รสชาติก็คล้ายๆก็เห็ดโครนอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เสียโป้ก็ ก็ผ่านมาพอดีก็เห็นพอดีนะผมเห็นพอดี เห็นพอดีว่า มันมีอยู่ก็เลยลองมาดูนะครับผม มาตามล่าหาด้วยกันนะผมนี่นะผมขึ้นก็ลักษณะแบบนี้ต้องมาคุยเอานะครับผม นี่นะครับผม ก็เก็บมาได้สักพักหนึ่งยังไงเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ นี่นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม นี่นะครับ ก็เพิ่งเคยครับผมเพิ่งเคยเอาเที่ยวเที่ยวแรกนี่นะครับผม นี่นะครับผม เขาเรียกเห็ดอ้อยเห็ดขี้อ้อยอะไรประมาณนี้ครับผม ก็พวกมาเอาหลายคนแล้วครับผมก็บอกว่าแซ่บหลายก็เลยลองมาดูครับผมนี่นะครับผม เดี๋ยวดูลักษณะก่อนนะครับผม มาตามหา ครีอ้อยเห็ด อ้อยเห็ดอะไรประมาณนี้ครับผม ก็อาจจะมีไม่เยอะครับผม เพราะว่าเขาเก็บไปเยอะแล้วนะครับผม นี่นะผมอันนี้ยังน้อยอยู่ก็พอได้กินอยู่นะครับผมน้อยก็เอาครับผม นี่นะครับผม เห็ดอ้อยเห็ดอ้อยก็รสชาติคล้ายๆเห็ดฟางเห็ดโคนอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะลองกินดูวันนี้แหละครับผม นี่อีกสองดอกนะครับผม มีไหมเนี่ยปึ๊บ มีอีกครับผมนี่แตกครับผมแตกขึ้นไปเรื่อยครับผม นี่นะครับผม โอ้ต้องคุยเอาแบบนี้ครับผม ต้องคุยเอาแบบนี้เลย ฮึบโอ้โหนี่นะครับผม ต้องคุยกันถึงขนาดนี้เชียว นี่นะครับผมอันนี้ดอกโตๆนะครับผม อันนี้ดอกโตๆนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็ พอได้อยู่นะครับผม นี่นะครับผม เห็ดขี้อ้อยโอ้โหมาช่วยกันเก็บเลยนะครับผม เกิดเผื่อจะไปต้มยำกินนะครับผมวันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ฮึบ มีไหมเนี่ยไม่มี แบกไปเรื่อยๆครับผมนี่นะครับโอ้โห นี่นะครับบางบางดอกก็โรยนะผมเอาดอกดีนะครับ วันนี้ถ่ายอาจจะไม่ได้เห็นหน้าแล้วผมมาอีกมือนึงถ่ายอีกมือนึงเก็บครับผม ก็ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ประการใดครับผม นี่นะครับผม เห็ด ขี้อ้อยหรือเห็ดอ้อยเนี่ยนะครับ ก็นี่น่าจะใช่อยู่แล้วครับผมนี่นะครับผม เอาฮึบฮึบฮึบต้องโยกครับผม ฮึบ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 โอ้โห มีไหมเนี่ย นี่นะครับ มีหน่อยเดียวก็ถือว่าได้ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ยังไม่เน่าครับผม อุ้ย ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งมาเที่ยวแรกเที่ยวนี้เที่ยวแรกนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ดูนะครับผม มาบ มาบนี่นะครับผม ปาโถ นี่นะครับ โอ้เยอะอยู่ครับผม นี่นะครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ พอได้กินนะครับผมก็ลองจะลองดูกินดู ก็ไม่เคยสักทีนะครับผมนี่นะครับคล้ายๆเห็ดถั่วอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้เขาเลยเห็ดขี้อ้อยหรือเห็ดชานอ้อยอะไรประมาณนี้ครับนี่นะครับ นี่นะครับไปเรื่อยๆดูรอยรอยเขาคุยเขาเอานี่นะครับผม ก็ยังมีอยู่หลงเหลือเขาอยู่ แต่จะเยอะหรือน้อยก็ไม่รู้ มาพายเอ๊ะมันมีไหมหน่อยไม่มีครับผม กำลังจะเป็นเชื้อราเลยตัวนี้ มีหรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่กำลังเป็นเชื้อราลูกๆแบบนี้นะผมเขาอาจจะเอาลูกๆแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่นู่นนะครับผมนู่นกำลังขึ้นครับผม โอ้โห จะชมกันต่อนะครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็เกตแล้วนะผม เกตลงพื้นที่ ก็ พังไปไม่เป็นไรครับผม มีไหมเนี่ยโอ้โห นี่นะครับผมโหขึ้นยอดเลย นี่ เน่าเน่า โอ้นี่ขึ้นยอดเลย นี่น่าจะแก่ เก็บไปหมดแล้วครับไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า นี่นะครับโอ้โหกำลังเลย โอ้โหกำลังจริงครับผม นี่นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม มันมันครับผม มาเก็บเห็ดชานอ้อยด้วยกันเลย เมื่อยก้มมาก้มมาก็เมื่อยครับผม ก้มมาก็เมื่อย ไม่ก้มก็ไม่เห็นครับผม ฮึบ ฮึบโอ้โห ไหนล่ะ อือหือเน่าไปหมดแล้ว อือหือดอกนี้ดอกใหญ่ครับผม ดอกใหญ่ต้องเก็บครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ โอ้ยนี่นะครับ ไม่มีแล้ว เน่าหมดครับผม คลิปนี้เซียนโป้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วครับผม เดี๋ยวเซียนโป้ก็ไปหาต่อ อีกสักกองสองกองก็จะกลับแล้วนะครับผม ก็สวัสดีนะผมมาตามหาไอเห็ด ขี้อ้อยหรือเห็ดชานอ้อยด้วยกันนะครับผม ก็ไม่ดีไม่ได้มีโอกาสได้ตั้งกล้องเลยวันนี้ ก็จะมืดแล้วนะครับผมนี่นะครับผม ดูนะผม ยังหมานอยู่ครับผมจะลองกินดูครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีคลิปนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ